คำถามประกันสังคม rewrite หากได้บำนาญ ห้าพัน บาท และมีเงินเก็บ ห้าแสน บาท อยู่บ้านนอกจะพอไหวไหม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย ได้บำนาญสักเดือนละ ห้าพัน นะครับ และมีเงินเก็บสัก ห้าแสน อยู่บ้านนอกจะพอไหวไหมนะนะครับ ก็คำตอบนี้นะ ถ้าในมุมมองแอดมินนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าอยู่แต่ละคน แต่ละคนมีพื้นเพนะครับ ไม่เหมือนกันนะนะครับ ไม่เหมือนกัน บางคนอยู่ได้สบายๆ บางคนอยู่ไม่ได้นะครับ สำหรับแอดมินเนี่ย ถ้าได้บำนาญเดือนละ ห้าพัน และมีเงินเก็บ ห้าแสน เนี่ย แล้วถ้าไปอยู่บ้านนอกก็ต้องดูว่าไอ้บ้านนอกที่ว่านั้นน่ะนะครับ พื้นที่มีเท่าไหร่นะครับ พื้นที่มีกี่ไร่นะครับ ถ้าเกิดพื้นที่มีสักไร่สองไร่อะไรแบบเนี้ยนะครับ มีพื้นที่บริเวณ ซึ่งสามารถปลูกพืชผักนะครับ หรือแม้กระทั่งผลไม้นะครับ กินเองได้ อ่า มันก็พออยู่ได้นะครับ เลี้ยงไก่ออกไข่อะไรแบบเนี้ย พอถั่วๆเฉลี่ยอยู่ได้ เนื่องจากว่า อ่า บ้านนอกค่าครองชีพคงจะน้อยกว่าอยู่ในเมืองอยู่แล้วนะครับ เป็นธรรมดา น้อยกว่าการใช้เงินในแต่ละเดือนนะ มันก็จะน้อยลงไปด้วย แต่แน่นอนนะ ถ้าเรา ห้าพัน เพียวๆนะครับ แล้วมีเงินเก็บแค่ ห้าแสน เนี่ย บางทีบางเดือนมันอาจจะไม่พอ มันก็ต้องเจียดเอาเงินเก็บนะครับ มาใช้เรื่อยๆ และ ห้าแสน เนี่ย ถ้าใช้เรื่อยๆ เนี่ย มันหมดได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีพื้นที่ทำเลเอาไว้ปลูกพืชผัก เพราะบางวันเราอาจจะไม่เสียสักบาท ไม่ต้องซื้อหาข้าวปลาคนอื่นกินนะครับ ก็กินพืชผักผลไม้เอามาต้มมาทำมาทำกับข้าว ก็จะลดเงินในแต่ละมื้อลงไปได้อะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ลองดู เพราะว่าจริงๆมันก็ไม่เยอะนะครับ ห้าพัน บาทต่อเดือนเนี่ยมันก็ไม่เยอะหรอก แต่อยู่บ้านนอกมันก็แล้วแต่คนนะ ว่าแล้วแต่วิถีชีวิตไม่เหมือนกันนะครับ นะ แต่สำหรับแอดเนี่ยก็ต้อง เอ่อ เตรียมความพร้อมเงินเก็บสักล้านสองล้านเอาไว้หน่อย แล้วก็อาจจะมีเงิน อ่า เรียกว่าอะไร passive income จากค่าเช่าอะไรแบบเนี้ยนะครับ หรือ passive จากแหล่งอื่นๆ เอาไว้ช่วยเสริมกับเงินบำนาญที่ประกันสังคมให้ในแต่ละเดือนนะครับ เพราะว่า ห้าพัน มันถือว่าน้อยมากแล้ว แอดอยู่ในเมืองไง อยู่ในปริมณฑลนะครับ มันน่าจะไม่พอ อ่า ก็อันนี้ก็พูดก็ตามมุมมองของผมอะไม่พอ แต่แต่ละคนไม่ ไม่ ไม่เหมือนกันนะ บางคนอยู่ได้ ห้าพัน อยู่ได้ แต่ต้องนึกถึงในเรื่องเจ็บป่วย เพราะเราอยู่บ้านนอกใช่ไหม เราก็ต้อง เราก็ต้องเจ็บป่วยก็ต้องไปหาอนามัยใกล้บ้าน อนามัยใกล้บ้าน เจ็บหนักก็ต้องเข้ากรุงเทพ ก็ต้องเตรียมความพร้อมด้วยนะ มันต้องมีเงิน เอ่อ เข้ากรุงเทพมาด้วยนะ นะครับ ถ้าเกิดเจ็บหนักหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อันนี้อยู่คนเดียวหรือเปล่าต้องถามก่อน อยู่คนเดียวมันอาจจะพอแต่ถ้ามีลูกมีเมียอาจจะไม่พอ นะครับมีพ่อแม่ อาจจะไม่พอได้นะครับเพราะนั้นต้องเตรียมความพร้อมในเรื่อง การเงินไว้มากกว่านี้ก็ก็จะดีขึ้นนะครับบางทีถ้าเราไปจำกัดว่าเอาแค่นี้พอเนี่ย อ่ามันอาจจะไม่พอแต่ถ้ากลับไปอยู่บ้านนอก มีเงินบำนาญ ห้าพัน มีเงินเก็บ ห้าแสน แล้วก็กลับไปค้าขาย นะ ปลูกผักปลูกอะไรแล้วไปขายในตลาดวันหนึ่งได้สัก กำไรสักร้อยหนึ่งสองร้อยอ่าพออยู่ได้ เรื่อยๆอ่ะอันนี้ก็ ก็พอมีหนทางคือพยายามทำอะไรที่มันไม่กินเงินเก็บหรือกินเงินเก็บให้น้อยที่สุดเงินเก็บเนี่ยเอาไว้เป็นแบบฉุกเฉินเลยอะแบบ เดือดร้อนหนักจริงค่อยเอามาใช้ไม่เดือดร้อนไม่หนักพยายามอย่าให้มันลดลงอย่าให้เงินเก็บลดลงนะครับ เพราะเงินเก็บเรามีจำกัดไงถ้าเกิดมีเงินเก็บสักห้าล้านเอาโอเคอันเนี้ย ค่อยว่ากัน วิถีชีวิตจะเปลี่ยนไปนะครับในแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันน่ะเพราะนั้นผมไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิดนะ ผม แค่แนะนำให้ได้ว่ามองมุมมองกว้างๆนะครับมองในมุมต่างๆนะครับก็ลองดูนะ ลองดูอาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่เราจะได้เอาไว้พิจารณาเนาะ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก่อนอื่นนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับหกหลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมดสามส่วนด้านบนนะครับส่วนที่หนึ่งคือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับสิทธิ โรงพยาบาลนะครับปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปสที่รับผิดชอบนะครับจังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหนสามสิบสามหรือสามสิบเก้านะครับหรือสี่สิบนะแล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อที่ส่วน ส่วนที่สองนะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ประวัติการชำระเงินล่าสุดสิบสองรายการประวัติการทำธุรกรรมต่างๆสามารถลองไปเล่นได้นะครับคลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่สามนะครับจะเป็นเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับสถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ พี ดี พี เอ กองทุนเงินทดแทนข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทนการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้านี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ
ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะคัดสรรเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตราสี่สิบนะครับมาตราสามสิบสาม มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ